คลิปนี้พามาส่องโมเมนต์ความน่ารักในไลฟ์ของ TikToker สาวชาวจีนน้องขุยอัน
กับไลฟ์ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมากันค่ะ งานนี้ก็มีโมเมนต์น่ารักขำๆฮ่าๆเมื่อหนุ่มคู่บอนอย่างอ๊อฟเก้าเข้ามาไลฟ์พูดคุย พี เค ด้วย กลายเป็นโมเมนต์น่ารักทั้งชวนขำชวนเขินกันไปเลยค่ะ
虎妈，皮搞。嗨，สวัสดีค่ะ
โอ้กำลังตุยตุยกำลังตุยตุ
สวัสดีครับ
ลังก็ตุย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 เอ้าลูกลังตุยตุยเลยตุยตุยเลยตุยเอ้า
ยกำลังตุยตุยตุย อ่า
อืม
อูอีอา
นะครับ
อูอีอา
อืม
อูอีอา อูเอ
อูอี อูอีอาอูอีอา
สู้ๆครับสู้ๆสู้ๆ
วาอีอาอีโออี
สู้เขาทุกคนอย่าไปยอมเขาเป็น
อี
นะครับ เป็นประธานบริษัทใหญ่นะครับ
คุณ
อย่าสู้เขา
คุณขุยอันทานข้าวหรือยังครับ
ไม่มีตังค์ไปไม่เป็นไรนะครับ ดูกันอย่างสนุกนะครับ
คุณขุยอันทานข้าวหรือยังครับ
สู้เขาสู้เขาทุกคน
กินแล้วค่ะ
ผมต้องทำได้
ทานข้าวกับอะไรครับ
ผมต้องสู้เขา
กินเอ่อโรตีโรตี
โรตีโรตีใส่อะไร
อืม โรตี
อ่า
ช็อกโกแลตโรตี
อ่าช็อกโกแลตโรตีโอ้
อืมโรตีความแพ้แล้วเนาะ
ที่ดาวเหนือ
งั้นเอาเอาตัวนี้ไหม
หน้าแดง แพ้
ขอบคุณพี่
ไม่เอ้ยคนหยิบผิดตัว
กระดาษพี่พี่อูหวาอูวะอูวะนะครับ
อ่า
ว้า
วะ
ขุยอันอ่ะนี่ I have limited edition Charlie
อีดิชั่น
อืม
limited
ลิมิเต
yeah
ย่า
yeah นี่เลย
ไม่สนใจ
นี่ นี่
อ่า
อืม
อะไร <laughs> I have best this one อันนี้
อ่า
ฉันมี ชมพู best
อ่าโอ้โหโอ้เขามีสีชมพู
อ๋อ
อืม
โอ้ยอ๋อของพี่ออมมี่ ของพี่ออมมี่ขอบคุณครับ
today today อยู่ไปไหนมาบ้างครับ
ไป อยู่ใจ
อ่ะ
ไปในหัวใจ
อยู่จันทบุรี
ไม่ใช่
อ่า
ไปคุณใจ
ไป
ไปกุญแจ
คุณใจ
ขวัญใจ
คุณใจ
คนใจ
ฮะ
จิวใจ
ไปอยู่ใจ
อ่าอยู่ใจ
คุณใจ ใจคุณ
ชื่นใจ
อ๋อไปอยู่ในใจคุณ
อ๋ออยู่ในใจคุณโอเค
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยู่ในใจคุณ
อ่า งมงมตั้งนานตอนนี้นะฮะ
อืม
โอเค
แล้ววันนี้คุณกินโรตีไปยัง
กินโรตีความแพ้แล้วเนาะ
เขาบอกเขาทานโรตีแล้วกัน
ไม่ได้กิน
อ๋อพอ
อ๋อแพ้โรตี
อ๋อแพ้โรตี
มิลค์แพ้มิลค์
อ๋อแพ้นม
โรตีมิลค์
แพ้นม
อืม
อ่า
อุ๊ยอ้าโอ้ย
นม
เป็นไรออฟแพ้เก้าอี้เหรอ
<laughs>
ฮะ
Say say again. I up.
I up I up.
อ่าพี่ขุยอันเริ่มเหลงเหลงไทยชัดแล้วอ๊อฟขุยอันเริ่มเหลงไทยชัดแล้ว
แพ้นมแล้วแล้วส่วนใหญ่แพ้อะไรอีกครับ
อ่าแพ้เขาบอกเพื่อนเพื่อนบอกว่าแพ้แลคโตสก็คือแลคโตสก็ในนมใช่ไหมเพื่อนเพื่อน
อ๋อ ว่าทำไมวันนี้แก้มแดง
ใช่
อ่า
แต่ก็น่ารัก
อ๊อฟอ๊อฟต้องดีดกีตาร์เพลงนั้นหรือเปล่า
แก
นะ
ต้องดีดกีตาร์เพลงนั้นไหม
ครับ เออ
กีตาร์โอเคควรฟังค่ะ
โอ้อ๊อฟพอแล้วแหละพี่เบื่อเพลงนั้นแล้วอะ
นี่พี่เนียมา
มา น้องสาว
พี่เนียมา
น้องสาวแก้มแดงพี่ก็เป็นแฟนของน้องได้
โอ้โอ้น้องน้อง
ไม่มี
อันไปครับพี่พี่เป็นคนตัวดำๆตัวคำคำนี้ใช่ดี
ไปยัง <laughs>
แล้วอ่า to to tomorrow tomorrow to อะไรวะ to yesterday you go ไปไหนมาบ้างครับ
นะ
Yesterday ไม่มีไปไหน
อ่าแล้วแล้ววันนี้ล่ะ
นั่งฉันค่ะ
แล้ว today ล่ะ
Today เขาบอกว่าไปอยู่ในใจคุณครับบอก
อ่าโอเค
อืม ที่เปิดอยู่ในใจคุณค่ะ
อ่าโอเค
นี้ today คุณให้ได้ให้กำลังใจพี่แน็กแล้วหรือยัง
ขุยอันค้างไปแล้วอ๊อฟขุยอันสัญญาณหลุดแล้ว
อะไร Room number
พี่แน็กบ้านโดนโจรปล้น
ไม่เข้าใจ
อ่าก็อ่า in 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 heart อ่ะ have have a four room.
อ่า you have have a four room.
Yeah, uh two room send blood and and other two room send black blood.
哎呀 home
ผมอธิบายถูกไหมวะเนี่ยใช่ไหมมันมี
แต่ว่าแค่ไม่มี four four room.
โจ
I just one home one room.
โจรโจรโจรขโมย นี่ขโมยใส่คุบ
อ่า
ว่า
ดู
อ๊อฟอ๊อฟ
แฟนดูวิดีโอแล้ว
อ๊อฟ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 พี่แน็กอยู่ห้องขุยอันนะมึงเล่นอะไรระวังฮะ
อ๋อขอโทษครับ ผมไม่กลัวหรอกนะห้องดำอ่ะผมไม่กลัวหรอก
ไม่ก็
ผมไม่กลัว
ใช่
แล้ว
I off I off ไม่ก็
อ่าใช่ไออ๊อฟไม่กลัว
I off ไม่ก็
อ่าขุยอันอ่ะ can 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 you อ่า freaky laugh คุณสามารถหัวเราะแบบแปลกๆได้ไหม
เบเบเบได้
หัวเราะหัวเราะแบบ laugh แบบแปลกๆ <laughs> อะไรเงี้ยโอเค
เหมือนกันไหม
ได้อยู่ใกล้เคียง
อืมอืมอืมได้เชียงค่ะ
อ่ะ
I เอาไอเอา
ใครใครไปสอนเรียกมาเนี่ย
รอเป็ดเป็ดถ้าไม่รู้ไอไอออฟคืออะไรอ่ะคืออะไรอีกอะ
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
ไอออฟ
เพื่อนๆ
ไอออฟก็คือเอ่อการที่แบบว่า you call off
ฉันไม่รู้ I off คืออะไร
ไอออฟก็
ขุยอันขุยอันจำได้พี่เนชอบพูด I off I off แต่ ว่าฉันไม่รู้
ไอออฟไอออฟ is mean uh, you you call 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 น้องออฟ
อ่าน้องออฟ
yeah yeah
เหมือนกันนะน้องออฟ I off I off น่ารัก
สนุกไหม
สนุกค่ะ
funny ไหม funny เหรอ
สนุกค่ะ
เฮ้ย
อ่าโอเค really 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 really
เมื่อกี้เขาพูดคำว่าสนุกขาดได้ชัด มากตอนนี้
อ่ะ no Sam จริง no Sam อ่ะ no Sam ฉันไม่รู้
ทุกคน ถึงผมไม่ใช่ ซี อี โอ ใหญ่นะครับ
อ่า
รบกวน พาพี่ขุยอันเข้าห้องห้องแดงหน่อยครับ
อ่า
อยู่คำเข้าไปใน red zone เลย
อ่า
แล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะมีแน่นอนชัวร์ไอ้อัพ คุณเนี่ยเข้าไปเล่นกับคนนี้นะคนนี้นะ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 ครับมันเป็นความอึดอัดตั้นใจผม
อ๋อ
อ่า
<laughs> ห้องดำใกล้ฉัน
อ่าไม่เป็นไร
ผมต้องโดนพรุ่งนี้อ่ะ
ฉันไก่คุณใช่
แต่ผมไม่กลัวแล้วผมอยู่มานานนะครับ
อ่า
ผมไม่กลัวหรอก
อ่า
ห้องดำ
นะ
ยงมากไม่กลัว
ก็คือ
เพราะเพราะ
ก็คือเป็นเบอร์ใหญ่แล้วก็
กลัวเพราะ
ไม่
คือซีโตแล้ว
อะไรเพราะผมไม่ได้ทำอะไรผิด
ยงค่ะจริง
อ่า
นะ คุณว่าผมไม่ได้
อ่า
คุณว่าผมไม่ได้
โอ้โห
ๆเอ้ย ใคร我邀请的吗
ฮะ
ไม่ใช่ขุยอันค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อออฟออฟออฟอินไว้
ผมเชิญผมเชิญ
อ๋อโอเคโอเค
กินไว้ เอาคุณบอมมีอะไรจะพูดไหมครับ
<laughs>
ผมรู้จักขุยอัน
อ้าว
ฮ
เอาเอาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
รู้จักหมดเลยเนี่ยคุณเนี่ยรู้จักทุกทั่วติ๊กต็อกจริงๆ
รู้จักขุยอัน
โลกมันมีแค่นี้แหละตอนนี้
สาวทุกๆคนนี้ผมรู้หมดเกือบหมดแล้วครับ
อ่า
คุณนี่นะคุณบอม
เหลือนิดเดียว
ทำไมคุณพูดภาษาไทยเก่งมากคะ Welcome พี แอล
ผมพูดภาษาไทยเพราะว่าผมเกิดที่ไทยครับ
เป็นที่ไทยอ๋อค่ะ
อ่า
ทำไมขุยอันพูดภาษาไทยเก่งจังครับ
ใช่ขุยอันตอนนี้คงใช่แล้วค่ะ
คุยคุยกันก็เกิดที่ไทยเหมือนกันตอนนี้
อ๋อ ใช่
ค่ะ
เกิดเกิดที่ไหนครับขุยอัน
ที่ไหน ที่ใจคุณค่ะ
อื
เอา
ม
โอ้ย
คุณบอมระวังระวังเข้าห้องดำนะครับคุณบอม
โอ้ ย
เออ
<laughs> คุณบอมรู้จักห้องดำหรือเปล่าคุณเคยเข้าหรือเปล่า
ห้องห้องดำเหรอครับ
เออคุณเคยเข้าหรือเปล่า
ใช่ครับ ห้องห้องปกครอง
ขุยอัน
เอ้ย
อย่างเงียบอย่างเงียบ
How old are you ขุยอัน
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
อืมอายุเท่าไหร่
อัน ยี่สิบหก
ยี่สิบหกโอ้โอปป้าโอ
อุปปะ
โอป้า
เคครับ
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ยี่สิบหกครับ
อ่า
จริงๆจริงๆมุมสามสิบสองครับ
อ่าสามสิบสองเล็กกว่า
แปลว่าอะไรครับ
<laughs>
อายุน้อย
อันนี้ผม
อยู่น้อย
อายุน้อย
ตั้งสีสูงแล้วเพื่อนๆแต่ว่าหน้าตาดู
ใช่
อ่าไอ้
ไม่น่า
แล้วแล้วหน้า
ไอ้ไพ่
เชื่อ
แล้วหน้าตาผมล่ะครับ
จริงๆผมไม่ใช่สามสิบสอง
เอาแล้วเท่าไหร่อ่ะ
ไม่น่าเชื่อจริงๆ
ผมไอ้ถ้าจริงๆโอ้ยเจ็ดสิบสอง
โอ้ย
เจ็ดสิบสองโอ้โห
เออ
โหนี่มัน
โอ้ย
you know
ตอร์ปิโดใต้ทะเลลึกโอเค
ผมเนี่ยแปดสิบ
โอ้โหโอ้โหแล้วแล้วมาเล่นมุกอะไรอย่างนี้ตอนนั้นเนี่ย
สี่เด้
ไม่กล้าเล่นเลยกลัว
ผมไม่กลัวผมไม่กลัวห้องดำมาเลย
จะมาเลย
ผมก็ไม่กลัว
ไม่ก็
พร้อมกีตาร์นะเนี่ย
อ่าพอแล้วพอแล้ว
เอา
พอแล้ว
ห้องดำใกล้ฉัน
ขอละ
ใต้ห้องตั้งใจคุณ
ไม่เอาแล้
เครียดด้วยผมไม่เปิดอ่านผมไม่สนใจ
ว อ้า
ผมหมายนี่
อ่ะ
ว
เลยครับ
โอ้พูดถึงค่ะ
โอ้พระเจ้าพี่พี่ขุยอันกินต้มอึ่งไหมครับ
พี่ขุยอันเนี่ย
กิน
พี่ขุยกินไหม
กิน
โอ้
คุยอันอยู่อีกตัวมึง
อืมชอบกินจริงๆ
ตัวมึง
อืมกวัก
frog
กวัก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 ใช่ไหม
ครับใช่กรอบกรอบกรอบ
กิน กวักกวักกวัก
อ่าใช่ปลอกกบ
ไม่มีคิมจริงๆควันจริงๆกิน
พี่แคม
อ่าอร่อยไหม
อร่อย
อยู่วันอาทิตย์ต้มอึ่งจริงๆเหรอเร็วดิ
อ่า
จริงๆ
พี่กับคุยอัน you tried eating insect fried insect
Insect
อ๋อ
คืออะไร
อ่ามะเร็ง
แมลง
สเต็กอึ่งเหรอ
มะเร็ง
อืม
ยกเว้นแมลงเม่า
อุ้ย อะไร
แมลง you try eating
ยูยูวันอีทอ่าอ่าแมลงเม่า
อ่า
แมลงเม่า
แมลง
แมลงเม่า
No no ไม่ไม่กินกลัว
บอมบอม
อร่อย
กลัวไม่ได้กินไม่ได้กลัวกลัวกลัวมาก
บอมเคยกินอ่า worm ไหม worm
ผมแต่ว่าผมเคยกินครับ
คนได้กินควันกินไม่ได้ค่ะควันกลัวควัน
อ๋อ อ๋อแมลงเม่าบินเข้าห้องกินลง
แค่นั้นอันนี้อร่อยอัน the beautiful อันนี้ทำไม ugly ค่ะไทยแลนด์อัน
เอ๊ะ
ฮะ
นี้
เนี่ยเนี่ยไทยแลนด์เนี่ยต้มอึ่ง
ตัวมึงโอ้
this ต้มอึ่ง
อันนี้ไทยแลนด์กลัว
อร่อยมากๆขุยอัน number one
อันนี้ China ไม่กลัว China ลูกอร่อยค่ะอันนี้ China อันนี้
อ่า พี่ก้าวเคยกินเต่าไหมครับยังยังไม่เคยเลยครับ
China
อ่าใช้หน้าน่าจะเป็น frog
China ไม่ไม่กลัว
อ่าแล้วถ้าถ้าชัยนาทอ่ะชัยนาท
China ไม่กลัวอันนี้ไทยแลนด์กลัว
อ่า อ่าโอเคแปลว่าคนที่อยู่จังหวัดชัยนาทไม่กลัวนะครับเพื่อน
哦，
เจอกันครับ
โอเคได้
ขอบคุณมากครับพี่ขุยอันสนุกสนุกนะ สนุกสนุก
อ่า
ขอบคุณมากๆครับขุยอัน
哇，诶，best，
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๊อฟต่อไปมึงต้องเป็นยามให้พี่แน็กแล้ว
诶，ทำไมพี่
ได้
เออ
เก้าไป
เก้าโอเคป่ะ
ข้ามคนแล้ว
ต่อไปเราก็เป็นยามให้พี่แน็
นี่คน
อ่า
กเออ
我
อ่าหยุดหยุดวันนี้ today today break
OK，
ขุยอัน why why you today เพียวเลี่ยง
漂亮，兔兔万岁！
Yes
เที่ยวเลี่ยงแปลว่าไงนะครับเพื่อน
สวยแบบสวย in my heart
คืออะไร เปรี้ยวเลี่ยง
เพียวเลี่ยงสวย
สวย漂亮สวย
You number one
ถ้าถ้าถ้าไม่สวยอะ
เอ่อ no เพียวเลี่ยง
no เพียวเลี่ยง
ๆอ่า yeah I off I off
เนี่ย
เย้พี่ขุยอัน no เพียวเลี่ยง <laughs> ได้แล้วได้แล้ว
ไม่ละไม่น่ารัก
ไหนบอกว่า you you know เอ่อ you don't know อ่า mean คำนั้นน่ะ
คำไหนอ่ะ
อืม
你问我爱
โบไอมีเยา
You know เพียวเลี้ยง no เพียวเลี้ยง
You know
I off my
no
漂亮。
龙虎
เพียวเลี้ยง no ไอ้นี่
I love my 龙虎
นะบอมบอมเคยฟังเพลงวอเหมือนปู่อีเย่าไหม
我们不
我们不要了。
Yeah yeah ที่
我们不一样
不一样。
ร้องเนี่ย
不要
我们不一样
我们不要
Yeah
มันคือมันคือมันคือเพลงอะไร
เป็นการเรียกไอ้ไอ้ออฟไอ้ออฟน่ารัก
มันคือเพลงมันเป็นเพลงที่ดังมาก
แต่ผมพูดภาษาจีนเป็นนะครับ
เอาเอา
เฮ้ยไหนโชว์โชว์ได้ไหม
ขุยอัน
嗯
หล่อหล่อมากหล่อมาก
我我是 bomb
หล่อไม่เท่าผมหรอก
嗯，你是 bomb，
โอ้ย
我韩国人，
嗯，你韩国人，
สาวเนี่ยเมื่อกี้
我二十五岁，
สาวเลือกผม
มึงรู้ว่าตั้งแต่มึงทำเพลงหลุดหายกันเนี่ยมึงปล่อยออฟ
你三十二岁，
我三十二岁。
เออออฟเก้าตั้งแต่มึงทำเพลงหลุด
三十二岁，
嗯，
หายกันน่ะ
你好漂亮。
ทำให้แน็กหายหมดมึงรู้ปะเนี่ย
谢谢。
อะไรนะ
มันเป็น
呃
ต้องโทษพวกมึงนะเนี่ย
มันเป็นแผน
，WeChat WeChat
微信，
เขาลง
啊
ลง
微信，
，WeChat
ลงทำลงลงทุน
WeChat
เอ็ม วี อ่ะ
微信，
อ่า
I 对
ไฟไหม้ทั้งโจรขโมยมึงไอ้เหี้ย
给我WeChat。
มันเหี้ยทำ เอ็ม วี ลงทุนขนาดนี้
ใช่หลุดหายอ่ะหลุดหายหมดเลยอ่ะ
อ่า
หลุดหายปุ๊บหายหมดเลย
อ่า
disappear
ก็อย่าไปด่าพี่แน็กกันเยอะนะครับก็พวกผมก็ด่ากันแล้ว ไม่ต้องไปด่าเขาเยอะ อย่าไปด่าเขาเยอะครับ
no เพียวเลี้ยง
我们不一样
我来了，麦那拉，
แยกแยกขุยอันออฟ
No เพียวเลี้ยง
ขุยอันออฟออฟออฟไม่รอ
ใช่
ออฟไม่
อ่า
เบสอะเบส
เอาไม่เหรอ
เบส ยันบอกยันชอบต้มอึ่ง
也是老嘛。
yes
อ้าว
นะ
เขอะไม่ใช่เขออ้ายไม่ใช่
可爱。
no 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 เขออ้ายน่ารักฝันฝันดีนี่เออ
คุณไนอ่ะคืออะไร
我爱你。
晚安，
อ่า
อ้าวหวังอันหวังอัน
晚安，
หวังอัน
หวังอัน
看你在干嘛？
หวังอัน อาได้
no no หวังอัน no หวังอัน no เพียวเลี้ยง
会卖了，哎哦，卖了，哎哦，
เที่ยวเรียกว่าเรียก เพียวเลี่ยงแปลว่าอะไรนะครับเพื่อนๆช่วยผมหน่อยครับ
ไอ้อ้าไปเหรอ
แปลว่าสวยครับ
อ่า
สวยค่ะ漂亮
ขุยอันยูเพียวเลี่ยงมาก
ขอบคุณค่ะ
ขุยอัน 漂亮ขุยอัน我爱你
ขอบคุณค่ะ
ใครหยิกพี่ขุยอันได้
ๆอ้าว
ผมโอนให้สองพันตอนนี้
อะไรนะ
หยิก หยิก
ปิ้วปิ้ว
ใครจะขุยอันได้ได้สองพัน
ใช่
เย่ you เพียวเลี่ยง you เพียวเลี่ยงวันนี้ today you เพียวเลี่ยงอ่าคุณรัก
เพียวเลี่ยงโอเคครับเพื่อน
คุณต้องชมว่าผมรอ
เออน้องอ้อวันนี้น่ารักมากค่ะ
เฮ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ๆขุยขุยอันยูเพียวเลี่ยงเวเวลี่เพียวเลี่ยงมาก
today ขอบคุณมาก
พี่เก่าน่ารักมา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 กค่ะ
ๆอ่าใช่
เนี่ย
ได้
นะครับตอนนี้ทุกคนเราคุยภาษากันแล้ว
คุยคุยเอาคุยอันพลัง
บลังค่ะอะไร
พัง
พัง
อืม
you ugly
เป็นกำลังใจให้
พี่เบิ้มไม่เหรอ
ขอบคุณครับ
พี่พี่เบิ้ม ugly
อ่าเป็นไงล่ะบอมเกิดมาเพิ่งเคยมีคนพูดอย่างนี้นะ
น้องมูโอบ้า
นะครับ อืมได้
ugly
วันนี้ผมขอไปก่อน ผมขอไปก่อน แต่ว่า อ่า รักพี่ๆทุกคนรัก
อืม
ทุกด้อมนะครับผมเรามาเล่นสนุกๆนะครับ
นะ
ให้พี่ๆได้ดูกัน
เล่นสนุกกันนะครับเพื่อน
นะครับ ไม่ว่ายังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ ไม่ว่าคุณบอมหรือว่าพี่ก้าวนะครับ แล้วก็พี่ขุยอันนะครับ ขอบคุณมาก เจอกันครับ see you next time
เจอกัน see you next time
อ่า
เจอกันคร
บ๊ายบายั
บ
พี่ขุยอันโนเพียวเลี่ยง
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ